สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดง พี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พาพี่ๆมาพบกับนี่เลย รูปแบบการตกแต่งสวยๆค่ะ ในรุ่นรถ Ford Ranger สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล เอส ค่ะ รุ่นนี้เป็นขับ สอง นะคะ Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจำหน่าย เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันค่ะ วันนี้นะคะ เริ่มจากก่อนจะไปชุดแต่งไปที่สีรถก่อนเลย สีที่เห็นสวยๆนะคะ แดงซาตินในวันนี้ค่ะ เป็นการแรปนะคะ เปลี่ยนสีรถรอบคันค่ะ เฉดสีแดงซาตินแบบนี้เลย และรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ค่ะ เป็น two-tone นะคะ แดงตัดดำนั่นเอง นี่ให้ดูเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ เดี๋ยวพามาดูชุดแต่งทีละชิ้นเลย เริ่มจากด้านบนหลังคาก่อนเลยค่ะ ไฟแก๊ปหลังคานะคะ ตรงนี้ติดเพิ่มเติมนะคะ ไม่ได้มาจากโรงงานนะคะ พี่ๆท่านใดชอบนะคะ รูปแบบการตกแต่งแบบนี้สามารถแจ้งได้เลย สกู๊ปค่ะ ทรงฟิตใหญ่เต็มฝากระโปรงแบบนี้เลย โดยให้สีนะคะ เป็นสี two-tone ดำด้านตัดสีแดงซาตินแบบนี้เลยค่ะ ด้านข้างนะคะ แดงซาตินพร้อมกับโลโก้สัญลักษณ์ตรงกลางนะคะ เลือกเป็นรูปแรดนั่นเองนะคะ ให้สีเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย พร้อมกับคันนี้ค่ะ เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นทรงแรปเตอร์มาพร้อมอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ เลือกสีอักษรเป็นสีดำและตัดด้วยขอบสีแดง ไฟ แอล อี ดี สาม จุดที่กระจังหน้ามีมาให้เลยค่ะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light ตัว C-Clamp แสงสีขาวมาให้ พร้อมเสริมความโดดเด่นให้ไฟหน้าดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ติดชิ้นงานเป็นอุปกรณ์ตัวครอบไฟหน้านั่นเอง ด้านหน้าค่ะทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นกันชนหน้าเหล็กของ Outlander ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีตัวไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอก ไฟหรี่เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลย แล้วก็มีกันแข้งด้วยนะคะของ Outlander รุ่นนี้มีตะขอลากจูงมาให้นะคะ คู่หน้าเลยค่ะ ซ้ายและขวาแบบนี้เลย ด้านข้างค่ะ เป็นคิ้วล้อนะคะ สีดำด้านค่ะ ไม่ได้เจาะตัวรถเลยนะคะ แต่ติดงานอย่างดีแน่นอนเลย พร้อมกับคันนี้เปลี่ยนล้อแม็กค่ะ เป็นล้อแม็ก Oasis ขนาดรอบวง ยี่สิบ นิ้ว แม็กที่ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงาตัดด้วย milling สีแดงค่ะ และจับคู่กับยางดีเซนติ วันนี้เลือกใช้เป็นยาง อาร์ ที สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ แก้มข้างมีครีบระบายความร้อนมาให้ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ บานใหญ่ทัศนวิสัยดี แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ค่ะ ด้านบนราวหลังคา เอ็กซ์ แอล เอส ไม่มีมาจากโรงงานนะคะ อันนี้ติดเพิ่มเติมค่ะ กันสาดติดเป็นกันสาดแต่งตรงรุ่นเลยค่ะ สี่ชิ้นเวลาจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้เพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสาร ด้านข้างตัวรถค่ะ เบ้ารองมือเปิดสีดำด้านตัดด้วยอักษร Ranger สีแดง มือเปิดสีดำด้านมาอยู่แล้วนะคะ จากโรงงาน และด้านข้าง ตัวรถค่ะ เพิ่มเติมเป็นตัวกาบข้างประตูแบบนี้เลยค่ะ เลือกเฉดสีก็คือเป็นสีดำด้านแบบนี้ พร้อมกับเปลี่ยนค่ะ เป็นบันไดข้างเหล็กของ Outlander ค่ะ แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะตัวนี้ ครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้านตัดด้วยอักษร Ranger สีแดง พร้อมกับสติกเกอร์ด้านท้าย Ranger พร้อมลายกรงเล็บนั่นเอง roll bar เหล็กของ Outlander ค่ะ ทรงปืนรุ่นนี้นะคะ เอกลักษณ์ของรุ่นนี้เขาก็จะมีตัวไฟเบรกไฟหรี่ไฟถอยมาให้พี่ๆครบเลยค่ะ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะทั้งซ้ายและขวามีมาให้จากโรงงานนะคะ แต่ไฟท้ายสวยๆที่เห็นอยู่ไม่ได้มีมาจากโรงงานนะคะทำการเปลี่ยนเป็นไฟแต่งค่ะ Full แอล อี ดี แบบนี้พร้อมใส่ชิ้นงานอุปกรณ์เป็นตัวครอบไฟท้ายค่ะ ชิ้นงานเป็นสีดำด้านตัดด้วยอักษร Ranger สีแดง ด้านท้ายกระบะค่ะ เสริมความโดดเด่นให้ฝาท้ายดูมีมิติและสวยงามมากยิ่งขึ้น ติดชิ้นงานเป็นครอบฝาท้าย วันนี้ชิ้นงานครอบฝาท้ายเลือกเป็นรูปแบบครอบโลโก้ไปเลยนะคะ ตัวกล้องนะคะยังคงใช้งานได้ปกตินะคะ ในส่วนกล้องถอยหลังที่มาจากโรงงาน โดยวันนี้เลือกเฉดสีตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี เป็นสีดำตัดด้วยขอบสีแดงแบบนี้ค่ะ และใส่เป็นตัวติดเป็นตัวอะคริลิกค่ะพี่ๆคำว่า Ranger โดยอะคริลิกคำว่า Ranger เลือกเป็นสีดำเงานั่นเอง แล้วก็กันชนท้ายเหล็กค่ะตัวนี้นะคะ ที่มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงและไฟถอยที่เป็น แอล อี ดี แต่เพิ่มเติมเป็นบอลลากนั่นเอง คันนี้ค่ะรูปแบบการตกแต่งนะคะ สวยสวยเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะสวยเหมือนตัวจริงหรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วคือสวยน้องสวยมากๆแดงซาตินนะคะ แล้วตัดกับตัวชุดแต่งที่เป็นสีดำสวยมากๆเลย สติกเกอร์นี่ด้านข้างคำว่า Ranger มีมาให้แบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์ออกแบบได้โดยความต้องการของพี่ๆเลยค่ะ เพียงแค่บอกความต้องการมาว่าชอบรูปแบบการตกแต่งแบบไหนนะคะ ถ้ามีรูปแบบการตกแต่งที่พี่ๆชอบอยู่แล้ว ส่งให้เก่งกี้ได้เช่นกันนะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ นะคะ หรือจะแอดไลน์แอดมาพูดคุย สอบถามเพิ่มเติมก็ได้ แล้วก็ถ้ายังไม่รู้จะแต่งแบบไหน ยังไม่มีรูปแบบการตกแต่งที่ถูกใจนะคะ สามารถเข้าไปรับชมนะคะ เพิ่มเติมได้ที่ช่องเก่งกี้เลยนะคะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้มีทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest ให้พี่ๆได้ดูกันอย่างจุใจเลย แต่ว่าดูเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งกี้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย